โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ใช่ครับ เงือดไหลเอาเด็กมาเล่นเพื่อ ให้มีคนออกมาด่า เด็กสาวนางป้าได้คนถูกต้องพี่หนิงคืออย่างเงี้ย นี่ไง ผมเนี่ยไลฟ์เนี่ยผมตำหนิลูกของลูกนอกไส้มันคือน้องกระตุ้งไง ทีนี้อียานเนี่ย ก็จะทำหน้าที่ปกป้องไงพี่นี่คือสันดานอียาน แต่กูยืนยันเลยนะ น้องกระตุ้งลูกของลูกนอกไส้มึงอะ มารยาทแทบไม่มีเลย แข็งทื่อเลย ทั้งที่เป็นเด็กผู้หญิง เอาพี่ๆครับผู้หลักผู้ใหญ่ FC เข้าไปซื้อผ้ากับแม่มันครับ อีน้องกระตุ้งที่นอนอยู่บนโซฟาครับแม่บอกว่าน้องกระตุ้งจะไปดี FC หน่อยลูกอีน้องกระตุ้ง เดินบิดตูดเข้าไปในห้องจ้า ทั้งที่เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ เนี่ยกูตำหนิลูกสาวของลูกสาวนอกไส้มึงเนี่ยมึงรู้สึกยังไง กูไม่ได้ด่านะกูตำหนิ น้องกระตุ้งนี่ครับไม่รับไหว้ใครเลยครับไม่ยกมือไหว้ใครเลยนอนขาไขว่ห้างเล่นโทรศัพท์ ไม่สนใจอะไรเลยไม่สนใจอะไร พอแม่บอกให้ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ เดินบิดตูดเข้าไปในห้องครับ ทำหน้าซิงิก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 ใส่ มารยาทมีไหม ฮะ หลานนอกไส้มึงมีมารยาทไหมอียานอีน้องกระตุ้งเนี่ยมีมารยาทไหม มึงทำไมไม่ไปสอนลูกของอีลูกนอกไส้มึงนู่น ถูกไหมล่ะจริงๆพี่หนิง นี่เพิ่งจะมาออกกล้องไม่กี่เดือนนี่แหละครับ แต่ก่อนนี่โอ้โหกระตุ้ง ไหว้พี่ร้อยเอ็ดหน่อยลูกไม่สนใจ เขารู้กันหมด ตำรวจไปบ้านไปเยี่ยมบ้าน ไม่มียกมือไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่มีเลยพี่ๆจริงๆ อันนี้ตำหนินะ แล้วอียานลูกนอกไส้มึงอีเสียศูนย์น่ะด่าลูกยังกับหมูยังกับหมายังกับวัวยังกับควาย ลูกก็เถียงแม่จะเถียงคำไม่ตกฟาก นี่หรอ คนมีมารยาทของมึงอะอียานใช่อีบานได้คอนเทนต์พี่กองควยสวัสดีครับสวัสดี419ท่านอุ้ยพี่ๆไม่มีใครซื้อผ้าห่มไปทำบุญกันเลยเหรอครับพี่ๆคือตอนนี้เหลืออยู่81ผืนของบูมร่วมกับพี่นาที5ผืนผ้าห่มผืนละ120 บาทพี่นาทีจะเอาไปแจกคนเล่ร่อนครับ จะเอาไปแจกคนเล่ร่อน แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้อียานด้วยครับเผื่อเกิดมาชาติหน้าจะได้สันดานดีกว่านี้แล้วก็จะหน้าตาดีกว่านี้เดี๋ยวกูทำบุญให้มึงด้วยอียานอีแก่กะโหลกกะลาอีแก่สันดานหมาแก่ไม่ให้เด็กเคารพ ใช่พี่ๆเหลืออยู่81ผืนเลยครับพี่ๆอุ้ยเหลือเยอะหนิงทำบุญบ้างนะวาสพี่นาทีสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับพี่ๆ120 บาทสั่งได้นะครับผ้าห่มร่วมทำบุญกับพี่นาทีได้ครับ เดี๋ยวบูมก็จะส่งไปให้พี่นาทีไปเอาไปแจกเด็กเล่ร่อนนะครับ ของบูมร่วมแล้ว5ผืนแล้วก็หรือว่าพี่ๆซื้อไปห่มเองก็ได้นะครับเหลืออยู่81ผืนนะครับพี่ๆเหลืออยู่81ผืนพี่บอลสวัสดีครับ พี่ๆร่วมผ้าห่มกันได้นะครับ120 บาทเองครับผม หรือว่าซื้อไป ห่มเองก็ได้นะครับเริ่มตอนนี้หัวลมเริ่มมาแล้วพี่ๆหัวลมเริ่มมาไปตำหนิคนนั้นไปตำหนิคนนี้ไม่ดูลูกตัวเอง มึงเป็นแม่ที่ดีขนาดไหนล่ะอียานอีสัตว์นรก ถ้ากูเป็นลูกมึงนะอียานป่านนี้กูย้ายออกแม่งจากทะเบียนบ้านมึงแล้ว ถ้ามีแม่ชาติหมาแม่ระยำหมาแบบมึงอะไปด่าเด็กด่าเล็กไปด่าพ่อโคตรแม่คนอื่นเขากูก็ไม่เอาทำแม่หรอกอียานแม่อย่างมึงเป็นแม่ที่ไม่มีเสถียรภาพอีควาย อีแม่ชุ่ยชุ่ยมึงอะอีแม่เกรดต่ำ กูไม่เอากูจะเอาทำไมถ้ากูเป็นลูกมึงนะอียานตอนนี้นะกูออกจากทะเบียนบ้านเลยอีดอก กูอับอายที่มีแม่แบบมึงจริงๆกูคัดชื่อกูออกจากทะเบียนบ้านเลย อย่าว่าเป็นแต่แม่คนเลยอียานมึงอะเป็นแม่หมาก็ไม่ได้ กูบอกเลยมึงอะต่ำกว่าเดรัจฉาน อีสันดานอีแก่กะโหลกกะลา คนพ่อคนแม่สั่งสอนอยู่แต่ว่ายานไม่จำ <laughs> ตายกูเกิดมากูเพิ่งเคยเจอคนแบบมึง มึงคือพี่ผมบอกเลยนะอียานไม่สนใจอะไรไม่สนใจเด็ก ไม่สนใจคนแก่ มันไม่สนใจอะไรเลย ผู้หญิงคนนี้ไม่สนใจอะไรแล้ว ดูฝั่งผู้เสียศูนย์อย่างดีพี่ <laughs> ตอนนี้เสียหมดครับเพราะอะไรเพราะปากอียาน แล้ว FCE สูญเสีย คุณไปสนับสนุนมันก็เท่ากับว่าคุณเป็นคนแบบมันนั่นแหละ จิตใจพวกคุณจะเป็นเหมือนกันบางคนฐานะดีดี บางคนฐานะดีมากเลยนะแต่ไม่สามารถซื้อความฉลาดได้ บางคนฐานะดีมากแต่คิดไม่ได้ อียานนี่คือคนหยาบนะพี่ๆ คือคนหยาบต่อให้เสียงไม่ดัง หรือต่อให้ไม่ได้สบถคำหยาบออกมา แต่คำพูดของมันเนี่ยมันบ่งบอกได้ว่าตัวของมันเป็น คนหยาบ สวัสดีตอนเช้าพี่ตาสิสวัสดีครับ อะไรเลิกคุยไปแล้วมาอ่านก่อนอะไร พี่ใครสนใจผ้าห่มสั่งได้นะครับเหลืออยู่81ผืนนะครับ120 บาท มันเกินไปไหมอียาน มึงด่าอยู่หลัดๆแล้วมึงบอกว่าแค่ตำหนิ โอ้โหถ้ากูมีแม่แบบมึงนะกูบอกเลยกูกระทืบหน้ามึงเลยอีสัตว์ตำหนิคนอื่นเขา แต่ไม่ดูตัวเอง แล้วมึงคิดเหรอว่าลูกอีเสียศูนย์มันมีมารยาท กูบอกเลยลูกอีเสียศูนย์ไม่มีมารยาทเลย แข็งทื่อเลยแข็งเลยแหละ บ่หยาบนะใช่ FC นางก็เป็นเหมือนนางแหละ <laughs> มีเงินแต่ไม่มีสมอง มีเงินแต่ไม่มีสมองจิตใจพวกคุณก็หยาบพอกันแหละ ที่ไปเชียร์ไปเห็นด้วยกับอียาน อ่ะผมถามหน่อยแต่วันดีคืนดีมันไปตำหนิลูกของคุณแบบนี้คุณจะรับได้ไหมล่ะ คุณก็รับไม่ได้ นะแล้ว FC ยานบางคนก็เลิกตั้งคำถามแต่ว่าทำไมช่องนั้นถึงด่าทำไมช่องนี้ถึงด่าเอาจริงๆนะ FC บางคนนี่นะครับก็ไปตั้งคำถามอยู่ในช่องอียานนะครับ ไม่เคยไปดูช่องไหนเลยมีแต่ช่องนั้นช่องนี้ก็มาด่าช่องนั้นช่องนี้ก็มาด่าผู้เสียศูนย์ช่องนี้ช่องนั้นก็มาด่ายานนู่นน่ะ จะแปลกใจทำไมวะก็อียานไปด่าเขาก่อนน่ะFC ของอียานทั้งหลายเลิกตั้งข้อสงสัยเถอะค่ะเพราะว่ามันบ่งบอกถึงว่าพวกคุณโง่ อียานมันไปหาเรื่องเขา เขาก็ต้องด่ามันสิหลายๆช่องก็ต้องลุมมันสิเขาไม่ลุมได้ยังไงก็มันไปด่าเขาก่อนFC บางคนแม่งไม่มีสมองครับจริงๆพี่ พวกมึงจะงงกันทำไม จะงงทำไมเพราะอียานมันไปด่าเขาก่อนไม่ต้องงงมันไม่แปลกที่อีเสียศูนย์กับอียานมันจะโดนหนักหน่วงขนาดนี้ <laughs> ไม่ต้องแปลกเพราะมันไปด่าเขาก่อนมันหาตีนให้เขาก่อน มันหาตีนให้ลูกด้วย มันแปลกตรงไหนวะ ก็อียานไม่หยุด ถ้ามึงไม่หยุดนะอียานกูบอกเลยลูกมึงจะโดนรัวๆเลย กูไม่รู้ว่ากี่เรื่องตอนเนี้ย นะโดนรัวๆแม้กระทั่งคนรอบตัวเนี่ยพี่ทนายโล้นไม่สมควรโดนแกก็ยังโดนฟ้องตรงเลย พี่ทนายโล้นเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับ เพียงแต่ว่าพี่เขาก็ใช้ทนายคน คือเราก็ใช้ทนายชุดเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มึงคิดดีๆนะอียาน แล้ว FC อียานคิดดีๆว่าตัวของอียานรักลูกมันจริงหรือเปล่า อียานหาเรื่องนะครับ ตอนนี้อียานหาเรื่องให้ลูกนอกไส้ครับ มันหาเรื่อง มันจะไปท้าเขา พอมันไปท้าคนนั้นคนนี้พอเขาทำจริง พอลูกนอกไส้มันได้รับความเดือดร้อนอียานก็จะออก ทำคอนเทนต์ออกมาปกป้อง เห็นไหม พวกคุณดูไม่ออกเลย FC ของเสียศูนย์ทั้งหลายคุณดูไม่ออกเหรอ อ่ะคุณรักเสียศูนย์อ้าวอันนี้ก็ไม่ได้ว่า แต่ถ้าคุณบอกว่าอียานมันปกป้องอีเสียศูนย์ไม่จริง มันแทงลูกมันตอนนี้พุนหมดแล้ว <laughs> นะอียานกูท้ามึงนะถ้าเกิดว่ามีการฟ้องทนายล้นจริงนะมึงกล้าอมขี้หมาไหม แล้วถ้าเกิดว่าตัวของ แล้วถ้าเกิดว่าก่อนหวยออกเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่ลงจริงอ่ะมึงกล้าอมขี้หมาไหม อันนี้กูท้ามึงเลยนะพี่ลิลินสวัสดีครับ แล้วผมก็งงกับอีเสียศูนย์มึงทำอะไรอยู่วะแม่งคนเขาด่าหลานมึง คนด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงทำอะไรอยู่วะ คนด่าหลานมึงมึงทำอะไรอยู่ <laughs> กูก็ขอตำหนิลูกสาวลูกของอีเสียศูนย์เนี่ย เป็นลูกสาวด้วยครับแต่ทำไมไม่รู้จักไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่รู้จักเคารพนอบน้อมผู้หลักผู้ใหญ่ นะอียานอันนี้กูตำหนิเลยนะ ความจันไรของมัน ความจันไรของมันความอับปีของมันมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมอียานได้หรอกพี่ๆติดตัวไปจนวันตายครับคนอย่างอีนี่ครับจริง แก่กะโหลกกะลาแก่ไม่มีแก่ไม่คือ ผมไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดไหนกับอีเหี้ยเนี่ยนะพี่ๆเกิดมาผมยังไม่เคยเจอคนแก่เหี้ยแบบอีนี่ อีนี่คือสุดๆเลยสุดๆแล้วพี่ๆ มันที่สุดของที่สุดอะตอนแรกผมก็คิดว่ามันพูดดีเนาะอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วไม่ ที่จริงแล้วไม่ใช่พี่ๆคือคนที่พูดหวานพูดดีไม่ใช่คนที่เป็นคนนิสัยดีเสมอไปนะ แต่เป็นคนที่ ปากหวานก้นเปรี้ยวก็มี เหมือนคนอย่างอียานนี่แหละ เห็นไหมครับ แล้วผมถามนะว่า FC อีเสียศูนย์คุณไปเชียร์คนอย่างอีเฮียนี่ได้ยังไงคุณไม่รู้เหรอว่าอียานมันหาเรื่องตอนนี้ <laughs> ผมถาม FC อีเสียศูนย์ทั้งหลายคุณไม่รู้เหรอว่าอียานกำลังหาเรื่อง คุณอาจจะชอบใจคุณอาจจะพออกพอใจว่าเนี่ยมันไปด่าลูกยายตอมันไปด่าลูกฝั่งตรงข้ามได้มันไปด่ายายตอได้อุ้ยพวกคุณก็ไปตบมือตบตีนกันถ้าวันใดวันหนึ่งอียานไปด่าลูกคุณล่ะ คุณจะรับได้ คุณรู้ อีนี่มันไม่รู้จักแยก คืออีนี่อียานไปหาเรื่องคนนั้นคนนี้ ที่นี่มันก็มี YouTube หลายช่องสิครับก็ออกมา ปกป้องคนที่เขารักหรือก็ออกมาตอบโต้อียานตรงๆแล้วผมถามเลยว่า FC อีเสียศูนย์พวกคุณจะอยู่กันยังไงในอนาคต